ฮะ
ตลอด
ถูกตลอดเลยเหรอปู่
โอ
ตลอดตลอ้ดตลอดตลอดตลอด
ตลอดตลอดตลอดป๊าดจนนับบ่ได้
โอ้
ตลอดตลอดมาบ่มี
เฮาไปอยู่ไสโอ้เขา
อืม
โยมเปิดมาทีละมาแทงแก้เสียคอนี่ละ
โอ้ปู่เบิ่งดวงพร้อมบ่จ้า
โอ้ยเครื่องที่คาดเบิ่งแล้ว
โอ
เบิ้งในขี้ข้านเบิ้งแล้วปู่
้
เอาจากทั่วประเทศเนาะ
โอ้
รู้จักทั่วประเทศ
เออ
ดูทางโทรศัพท์ก็ได้เหรอครับปู่
ไว้โทรศัพท์มันมักง่ายคนบ่มีโทรศัพท์ให้เบิ่ง
บ่ได้แล้วเออ
โอ้
เปลืองไฟ
โอ้
ต้องมาอยู่วัด
ต้องมาเองใช่ไหมฮะ
มาเองกันละมาคือเขาเจ้ามานะ
อืม
มันก็สิได้
ครับมันถึงจะไอ้นี่ก่อกันเนาะ
เอ่อจังว่าได้นั่งคุยกันปีคู่ปีก็เอาถึงศาลา
ค่ะ
ครับ
ปีนี้ย้ายลงมาพี่มันเฮ็ดหลายมื้อแต่ตั้งแต่มื้อนี้ฮอดวันที่สามสิบเอ็ดได้พากันง่วงนอนแห่พวกขุดแห่อีหยังก็เลยล่าจากเดี๋ยวนี้มันบ่มีบุญไอ้บ่มีคนเด้
อืม ค่ะ
ครับ
มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปมาแล้วมิดซีรี
ค่ะ เอฟ ซี จะร่วมบุญนำก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ไอ้เอาไว้มันบ่ได้กำหนดแต่สิมันร่วมกันร่วมบ่ร่วมแล้วก็แล้วไป
บุญอะไรนะครับปู่
ค่ะ
บุญพระเวทมหาศาสตร์
บุญพเวท
อ
มหาชาติ
ประจำปีพศสองพันหก้
ืมโอ
อื
สิบเก้าปีนี้เอาก้อนหมู่แต่ว่าเอาหลายมื้อ
ม ครับ
ตามคำผีแนะนำเทวดาบอก
โอ้
หัวหน้าผี
ผีว่าจั่งใดปู่เขามาบอกว่าจั่งใด
ผีมันก็ บอกให้เฮ็ดจังซี่ก็เลยเฮ็ดจังซี่
เพิ่นให้เลขถูกบ่ปู่
ไว้เลขในช่วงนี้เขาเขาทุกงวดว่านก็ซ้ำเขาแล้วมันบอกเจ็ดสี่ลดให้เจ็ดสาม
ลดลงอีกเจ็ดสอง
ก็บอกอยู่อันผู้อื่นอย่าไปเอา
อืม
อื่นก็บ่เอาเอาแต่หัวหน้ามัน
อืม
ก็บอกทุกคนเขาก็มาถ่ายทอดหลายอยู่
ครับ
บัดนี้งวดนี้ผีมาไปปู่นี่
บางงานนี่ก็ ไอ้ นี่ก็มาแล้ว
มาแล้ว
ผีมาบอกหกสี่สองคนนั้นแหละ
ผีอะไรครับปู่
ผีนี่มาถูกบอนถูกหม่อง
โอ้
เพราะว่าตั้งใจว่าที่เฮ็ดกุฏิเฮ็ดหยังปรับปรุงพื้นที่ใหม่เบิด
ครับ
เลย
อืม
คึกคักเด้อ
หกสี่สองเหรอครับปู่
หกสี่สองตัวเดียว
มามาบอกเป็นตัวเลยเหรอครับผม
บอกคุณโต
มาบอกว่าเลขจะออกตัวนี้อย่างนี้เหรอครับปู่
เขาก็ไม่ได้บอกถึงขนาดนั้นบอกว่าคืออยู่นี่มันเปลี่ยนสไตล์เป็นไม่เปลี่ยนระบบไม่เบิด
ครับ
บอกเขียนที่จริงมันก็ถือแทบทุกงวดมันล่ะ
ถูกแทบทุกงวดเลยเหรอปู่
แทบทุกงวด
เปลี่ยนผีใหม่บ่ปู่
ผีมันมาใหม่สมไปเกิดแล้วก็มี
มาแต่ไสเด้อปู่ชุดนี้
ไหว้ทุกบ่อนทุกมองทุกมองทุกบ่อน
อืมมาสู่หม้อง
แม่ตะเคียนนี่ก็ย้ายจากไปพี่
เออ
ไว้เฮ็ดไม้เบิดขอแต่ว่าถือเลขบางหันผีให้ตัวเดียวนั่นเจ็ดสี่กับสิบสามมึงเด้อันเปลี่ยนเป็นสามสิบเอ็ดหย่อลงมาเจ็ดสามเจ็ดสองหย่อมาสามตัวเพราะฉะนั้น
ครับ โอ้ เอาสามตัวเข้าไหมครับปู่
โอ้ยสามตัวบ่ได้
ได้ได้แค่สองตัวคือเจ็ดสอง
ตัวตัว เนี่ยว่างั้นเจ็ดสี่เขาบอกลดลงก็เป็นเจ็ดสามลดลงเป็นเจ็ดสองเท่านั้น
ครับ แต่เมื่อคืนนี้คือให้เม็ดเดียว
แต่คันผู้เข้าใจผู้เข้าใจรหัสของผีซุ้มนี่หั่นถือเบิด
อืม
ครับ
คือมันบอกแต่เดียวแต่เฮาเอารถเอาส่วนมากสิลงบ่ได้ขึ้น
ผีบอกตัวเดียวเลยนะปู่
บอกตัวเดียว
ตัวเดียวหกสี่สอง
โอ้
แต่ว่าเมื่อแลงฟังเมืองใหม่
มันก็ต้นงวดเนาะปู่เนาะ
ฟังเบิ่งใหม่เขาสิมาจังได๋มาจังได๋จังได๋กัน
หมู่หมู่ผีกองถอยนี่บ่มาแล้วบ่ปู่
ว่าเขาไปเกิดแล้วเขาไปเกิดแล้วไปผุดไป
แส
อืม
เกิดแล้ว
แสดงว่าผีมาบอกคืนวันพระเลยเหรอปู่
เอาอยู่นี่นะเอาเลขต่อเลขไปเด้อ
อืม
ผู้ใดฮู้จักว่าเรียกตัวนี้มื้อแลงก็
ได้เลย
จัดการเลยขอเลย
โอ้
อื
โห
คันบ่ซั่นมันคือเอาน้ำก้นเขา
ม
ครับ
จ้า
มันคือเอาน้ำก้นเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาเลขเขามาปล่อยอีกนะปู่เนาะ
เออเขาสิวางกันก็บ่อยู่นี่บ่นำผู้ใดเอาตามผี
ผีมาบอกตั้งแต่วันพระ
ผีมาบอกอะไรก็เอาตามผีเฮ็ดจังได๋เสร็จเติดขอแต่ว่าถูกเลข
ครับ
อืม
เขาว่าให้ลุ้นนี่ก็ลุ้นอันนี้ก็เฮ็ดไปตามผีบอก
อืม
ต้องการคือเลขมันเข้ากันหกศูนย์ศูนย์หกแม่บอกคำน้องเดียวกันตัวนี้แหละ
งวดงวดที่ออกศูนย์หกนั่นเหรอครับ
อ่ามันออกหกมันบอกหกศูนย์จับเอาแต่คำต้นเพราะนั้นสมบริวารเขาบอกเขาก็เขียนไว้อยู่เขียนไว้อยู่
บัดนี้ไหผีนี่เด้ปู่
ไว้ให้เขียนไปเกิดหมดแล้ว
ไปเกิดหมดแล้ว
ไปเบิดแล้ว
ไปเบิดแล้ว
แสดงว่าที่มานี่คือชุดใหม่เหรอครับปู่
หมดไปหมดถึงมันไปเห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อ
อื ม
โอ
ปู่บ่เคย้เห็นหน้าจักเที่ยมาใหม่ผู้หญิงผู้ชายล่ะปู่
ไม่เห็น ทุกทุกบ่อนทุกหม่อง
หลายบ่ปู่
หลาย
ป๊าดบ่มาเป็นหมู่บ้านพู้นบ่ผี
โอ้ยสารพัดยังว่าเตือนเสนอเบิด
อืม ยามนั้นปู่เลี้ยงหยังเพิ่นค่ะ ยามมันถูกจั่งซี้
โอ้ยกระบวงสรวงหัวหมูยังไอ้ว่าเฮ็ดเป็นลับๆอยู่ตลอด
อืม ต้องเลี้ยงหัวหมูเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่เนาะ
จนว่ามั่นใจ
ยามถูกแล้วไหไก่โต
จนว่ามั่นใจแต่ว่าสังสังเกตเบิ่งแล้วผีอยู่นี่สิบอกเลขตัวเดียว
หางเดียวเลย
อย่างหนึ่งก็เลขล่างแล้วก็เขายังค่อยหลุดเอาทน
อืม หือ
กลับออกมันบอกเจ็ดสี่ไปเปิดย้อนหลังเบิ่งก็ได้ใน YouTube เขาเจ้าเขาเจ้าไทย
อืม
ครับ
งวดหกศูนย์ก็เปิดเบิ่งก็ได้
ถูกซุงวด
ก็บอกเขาเจ้าจังซี่เจ้าเอาจังซี่
อืม
อย่าไปเอาเลขแรงเลขบนอย่าไปเอาเลขเด่นเอาตามผีบอกเลย
ครับ
เลยสั่งให้ครัวผู้อ้วนเสื้อเนี่ยมันก็เขาเจ้าก็บ่ได้
มาหาง
บางครั้งก็บ่ได้ซื้อบางครั้งได้สั่งให้ลูกน้องซื้อเอาเองเลย
หางเดียวเลยนะปู่เนาะเขามาบอกเนาะ
ซื้อเอาเองเลยว่าหันก็มันบอกเจ็ดสี่ลงลูกกระบอกทุกคนต่อ YouTube ต่อทุกคนว่าเขาล้มให้เจ็ดสามมันเจ้าก็ลงไปต่อไปเป็นเจ็ดสอง
อืม
ลงฟังแต่หลุดลุ้งเลยเนาะมันบอกแต่เดียว
อืม
ครับ แล้วชุดหกสี่สองนี่เราต้องขึ้นต้องลงไหมครับปู่
อันนี้ก็แล้วแต่มันยังไม่ได้บอกเขา
แล้วแต่
อ๋อ
อืม ยังทันได้บอก
อ๋อแต่แต่ยังไม่ชัวร์
ไอ้เขายังไม่ได้บอกเขายังไม่ได้บอกเขาคัก
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันยากงานแห่พระเวียดยังอยู่
อืม
อ๋อ ต้องให้ปู่ถามอีกทีหนึ่งก่อนใช่ไหมครับ ว่า
ค่ะ
อันตัวสมนี้เอาคนนี้
จะขึ้นหรือจะลง ครับ
ต้องถามอีก
สมนี้เอาคนนี้
อ๋อ จะ
วันนี้เอาตัวไหม
จะมีผีอีกชุดหนึ่งมาอีก
เอาสามกุ้มหันผีนะบอกนะรวมเป็นสาม
ผีสามกลุ่ม
<laughs> มีผีสามกลุ่ม
รวมเป็นสามกุ้ม ให้รวมกันไม่ให้บอกหลายตัวอย่างหนึ่งก็สามตัวเท่านั้น
คิงลุกเลยเนาะพี่น้องเพิ่นปู่เพิ่นสิฝันเด้อค่ะเด้อ
อ๋อ ต้องรออีกผีอีกสามกลุ่มใช่ไหมปู่
ค่ะชอบก็จัด
รอมือแรง
ขัดก็ผ่าน
มืออื่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ให้เขา บอกเขาว่ามือแรงกับมืออื่น
ครับ
ได้กลุ่มหนึ่งแล้วนี่ผีไหนยังสองกลุ่ม
เหลือสองกลุ่มที่จะมา
เออ เออ
ว่ามันจะตรงกับกลุ่มแรกหรือเปล่านะปู่เนาะ
ที่จริงไม่ตรงกันเลยผีก็ตั้งก็ตั้งมอง
ไม่ตรงกันเหรอปู่
แต่ว่าหันจับเอาความพูดได้บอกก่อนไม่ได้ออกน้ำพวน
อืม
อ๋อครับ
อ้าว ปู่ อั่น งวดที่แล้วนี่ เจ็ดสอง ผีกลุ่มใดมาบอกปู่ซั้น
ว่าไอ้มันไม่ได้กำหนดออกแต่มันกลุ่มใดเนี่ย
เออ
มาหลายเลยบ่ปู่
มันมาหลายผิดปกติ
มาหลาย
โอ้ ขนคิงลุก
ผิดปกติเขาว่าคันถึกได้เฮ็ดอันนี้ไม่ก็เลยเฮ็ด
โอ้
เขาว่าใจเจาะเขานี่ก็นมาเจาะ
อ๋อ
เฮ็ดแค่ว่าเฮ็ดเบิ่งเบิด
คือเขาบอกอะไรเราก็ทำตามอย่างนี้แหละฮะ
ย่างไปรอเบิ่งก็ได้ ตั้งเต็นออก
ผีให้สร้างใหม่
เออตามผีว่าแต่ว่าถือเลข
อืม ค่ะ เดี๋ยวแคปไว้เด้อค่ะ
เลยตัดสินใจ มื้ออื่นมาก็ได้
อืม
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็บ่ได้เขาเนาะ
แมนอยู่ครับปู่
อืม
ขอแข็งๆเลยนะปู่เนาะ
อันนี้เขาก็บอกตัวเดียวเองเด้
อืม
อืม
เปิดเบิ่ง YouTube ย้อนหลังก็ได้
ครับผม
เขา
แต่ดูลงไปตามนั้น
ปู่ ถูก